สวัสดีครับ สวัสดีชาวตุลนะครับ ทั้งลัคนาตุลแล้วก็ราศีตุลทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็จะเป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มี ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีตุลนะครับ หรือว่าผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนของราศีตุลก็ดูได้นะครับ แล้วก็ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะ ไปจนถึงช่วงของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนของทุกๆปีเนี่ย ก็สามารถที่จะดูแล้วก็อ้างอิงได้จากคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นกับผมก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ถึงอย่างไรก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์นะครับ Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมด้วยนะครับ หรือหากจะช่วยแชร์ให้ด้วยก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย เอาละครับก็มาดูกันนะครับกับชาวตุลนะ ชาวตุลในเดือนมีนาคมนี้นั้นนะครับ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าชะตาและก็วาสนาเนี่ย ได้โคจรเกาะเกี่ยวกันร่วมมากับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นทั้งดาวโชคลาภวาสนาแล้วก็เป็นดาวคู่สมพลด้วยส่งเสริมกำลังให้แก่เจ้าชะตา ซึ่งก็คือดาวพระศุกร์นะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอดเลยในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้ ผมกำลังจะบอกว่านะครับในเดือนนี้ คุณเป็นอีกหนึ่งราศีที่จะมีความโดดเด่นมาก ในเรื่องของการทำมาหากินทำงานนะครับ หรือว่าการสร้างเงินสร้างรายได้เนี่ย แม้กระทั่งการเรียนความรักก็ด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องของความรักนั้นมันก็สองแง่สองง่ามอยู่เดี๋ยว เราค่อยไปว่ากันในช่วงท้ายคลิปนะ และสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวตุลก็คือนะครับ เดือนนี้ คุณจะโดดเด่นแล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะครับ เป็นที่พูดถึงของกลุ่มสังคม ที่คุณคบหาคบค้าสมาคมอยู่ ปลายปลายเดือนนะครับ ดาวพฤหัสท่านก็จะย้าย เข้าไปสู่เรือนปุตตะ จะเกิดสิ่งแปลกใหม่ จะมีสิ่งดีๆ จะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกคุณ ส่วนดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวพันธุก็ยังคงความเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านของตัวเอง แล้วก็ยังเล็งไปสู่เรือนการงานนะครับ จะส่งผลดีก่อให้เกิดกับการงานของชาวตุลเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าการงานหรือว่าภาระหน้าที่ที่จะต้องทำการรับผิดชอบ มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วง แล้วก็ต้องได้ใช้ความพยายามอดทนค่อนข้างที่จะสูง แต่ก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักปักฐานได้แน่นอนครับ ก็ขอให้อดทนเข้าไว้นะ บางสิ่งบางอย่างที่หวังเอาไว้มันอาจจะไม่ง่ายหรอกนะ อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องผ่านบททดสอบอะไรมากมายเหลือเกิน แต่ถ้าคุณไม่วางมือไปเสียก่อนนะครับ หรือว่าถอดใจไปเสียก่อน ด้วยกำลังแห่งพระเสาร์ที่อยู่ในเรือนของพันธุ คุณจะสามารถผ่านไปได้และก็สมหวังอย่างแน่นอนครับ มาดูกันที่การงานกันก่อนเลยนะครับ ชาวตุลนั้นดาวการงานก็คือ อ่าพระจันทร์นะครับ แต่เราต้องไปพิจารณาดาวคู่ธาตุอย่างดาวพฤหัสร่วมด้วยนะ ดาวพฤหัสนั้นยังคงกุมกันอยู่กับดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนพันธุ เร่งปลายหอกใส่เรือนการงานนะครับ พอเข้าไปปลายเดือนประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า นะ ดาวพฤหัสท่านก็จะโคจรย้ายออกจากดาวพระเสาร์ไปอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นเรือนปุตตะ ในขณะที่ดาวพระอาทิตย์นั้น ซึ่งเป็นดาวโชคลาภวาสนาก็ยังคงเกาะติดอยู่กับดาววาสนาอย่างดาวพระศุกร์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าภาระหน้าที่ในเดือนนี้นะครับ จะมีการขยับมีการพัฒนามีการก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น อะไรก็ตามที่มันเคยผะอืดผะอมอยู่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับ มันมีความอึดอัด มันมีความจุกจิกใจโดนผู้ใหญ่กดดัน หรือว่าคนรอบๆข้างเองก็ไม่ได้ดั่งใจคุณนะครับ เดือนนี้มันจะลงตัวมากขึ้นนะ และใครที่ทำงานบางสิ่งบางอย่างค้างคาเอาไว้ หรือว่าพวกโครงการโครงงานโปรเจกต์ที่มันยังไม่สำเร็จ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะคืบหน้าก้าวหน้าไปจนถึงสำเร็จจบโครงการเลยนะครับ ส่วนใครที่ทำงานอิสระนะ งานฟรีแลนซ์ นักลงทุนเก็งกำไรพวกเนี้ย เดือนนี้ไอเดียการทำมาหากินหรือว่าสร้างสรรค์ธุรกิจของตัวคุณเอง จะโลดแล่นมากนะครับ อยากจะขยับขยาย อยากจะลงทุนเพิ่ม มีความคิดอยากจะทำการค้าหรือว่าทำธุรกิจในแนวแปลกๆใหม่ๆดู เออไม่ใช่ว่าของเก่ามันไปไม่ได้นะ แต่ว่ามันมองเห็นช่องทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามา ใครที่ตกงานอยู่กำลังหางานใหม่หรือว่ามีแนวคิดอยากจะโยกย้ายงานนะครับ ก็มีเกณฑ์จะมีข่าวดีเข้ามาอย่างกระทันหันด้วยนะ ก็เป็นว่านะครับ ในเรื่องของการงานนั้นด้วยดาวพันธุเป็นเกษตราธิบดี ดาววาสนาเองก็มีดาวราภะเกาะกุม เกาะเกี่ยวติดตามกันตลอดทั้งเดือน หากคิดอยากจะทำอะไรในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้ให้รีบลงมือทำซะนะครับ โอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนั้นค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์สูงมาก ถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยอยู่บ้างในช่วงแรกๆ แต่ว่าเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเองก็จะผลักดันคุณอย่างดีเลย ลองเอาไปดูกันนะครับ คนแรกเนี่ยจะเป็นในลักษณะคล้ายๆกับผู้หญิงหรอก เป็นเหมือนกับครูบาอาจารย์ผู้สั่งผู้สอนเป็นคนมีความรู้เยอะ รายละเอียดรอบคอบนะ แต่ว่าเจ้ากี้เจ้าการเจ้าระเบียบไปหน่อย <laughs> นะครับ ต้นต้นเดือนคุณอาจจะอึดอัดกับ เขาคนนี้อยู่สักหน่อยละ แต่ว่าพอเลยเข้าประมาณช่วงกลางๆเดือนไป เขาจะเข้ามาเป็นตัวแปรหลักในการผลักดันคุณเลยนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับผู้ชายนะ เป็นคนค่อนข้างที่จะท้วมๆอยู่สักหน่อย ผิวอาจจะสองสี แล้วก็อาจจะเป็นคนพูดเสียงดังดุอยู่สักหน่อย แต่ถ้าเขาได้ช่วยแล้วเขาก็ช่วยจริงๆนะครับ คนนี้ ลองเอาไปมองดูรอบๆตัวคุณนะ ช่วงวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบแปดนะครับดาววาสนายังคงอยู่ในเรือนปุตตะ จะเป็นช่วงที่ชาวตุลนั้นค่อนข้างที่จะมีความเออเริดกระปี้กระเป๋าในตัวสูง มีไฟในการที่จะคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเอง มีอะไรต้องทำมีอะไรต้องให้จัดการอยู่เยอะแยะละครับช่วงนี้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีละมีโอกาสทางการงานหรือว่าโอกาสใหม่ๆของชีวิตจะถูกเปิดกว้างมากขึ้น แต่ว่าด้วยดาวอาทิตย์ที่เป็นประนั้นแล้วก็ดาววาสนาที่อยู่ในเรือนของราหูให้ระมัดระวังอารมณ์ของ ความเอาแต่ใจของคุณเองหน่อยนะ พวกยึดถือเอาตัวเองเป็นหลักเป็นใหญ่เอาแนวคิดของตัวเองเป็นใหญ่เนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณนั้นต้องเสียโอกาสดีๆบางสิ่งบางอย่างไปนะครับ โดยเฉพาะคำแนะนำจากคนใกล้ตัวฟังเขาไว้บ้างนะครับ อย่างน้อยก็รับเอาไว้พิจารณานะจะได้ไม่เสียโอกาสบางสิ่งบางอย่างไปนะครับ แล้วก็ให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองเป็นพิเศษเลยช่วงวันที่สาม สี่ ห้านะครับ ดาวจันทร์ทับลัคนาแล้วก็เล็งใส่มฤตยูเป็นช่วงที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันไม่ได้ดังใจมันมีความวุ่นวายไม่ลงตัวกับคนรอบๆข้างการเจรจาการติดต่ออีกทั้งพวกงานเอกสงเอกสารพวกนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีความยุ่งยากอยู่สักหน่อยละครับ แล้วก็เข้ามาช่วงวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดอาจจะต้องมีเหตุให้ได้เข้าไปจัดการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะพวกบ้านรถที่ดินพวกนี้นะครับหรือว่าอาจจะมีงานที่ต้องได้เข้าไปจัดการร่วมกันมีกิจกรรมร่วมกันกับคนในบ้านในครอบครัวก็เป็นไปได้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ช่วงตั้งแต่วันที่สิบเก้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดดาววาสนากับดาวโชคลาภก็ได้โคจรร่วมกันไปอยู่ในเรือนอริเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังเรียงไปหอกเรือนวินาศซึ่งดาววินาศเองก็มาอยู่ที่เรือนปุตตะเรือนของพระราหู ผมกำลังจะบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงจังหวะที่ มีงานหรือว่า ธุระ ภาระนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่จะถาโถมเข้ามาหา พวกคุณชาวตุลเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่คุณก็จะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่องทุกๆอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นช่วงเหมาะที่จะขจัดอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี เพราะว่าดาววาสนานั้นมีตำแหน่งเป็นถึงอุดนะครับพวกภาระหน้าที่อะไรก็ตามที่มัน เออไม่ไม่ธรรมดานะคนอื่นเขาอาจจะทำไม่ได้แต่ว่าคุณจะจัดการได้เป็นอย่างดีคล้ายๆกับว่าความสามารถเฉพาะทางของพวกคุณนั้นมันเข้าทางกับงานนั้นๆนั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับที่ก่อนหน้านี้คุณได้พยายามเพียรทำมานะครับซึ่งมันก็ยังไม่สำเร็จ พอขยับเข้ามาช่วงจังหวะนะตรงนี้มันอาจจะมีความก้าวหน้าขึ้นมากเลยนะครับยิ่งผ่านเข้ามาช่วงหลังวันที่ยี่สิบเก้าผ่านพ้นไปแล้วนะครับยิ่งไม่ต้องพูดถึงดาวพฤหัสท่านยกย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวตุลทั้งหลายนั้นคุณจะมีความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นภารกิจใดๆก็ตามนะครับ ที่คุณมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบต้องจัดการดูเหมือนว่ามันจะลงตัวได้เป็นอย่างดีเลย แม้แต่ความเป็นตัวของตัวคุณเองความคิดความอ่านก็ตามแต่ก็จะนิ่งขึ้นมั่นคงขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้น รู้จักคิดก่อนรู้จักไตร่ตรองก่อนเสมอ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ไอเดียใหม่ๆก็จะบังเกิดนะครับ มีชื่อเสียงได้พบปะกับกลุ่มแวดวงสังคมใหม่ๆอยู่เสมอๆ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมาเอาช่วงปลายๆเดือนก็ตามแต่ แม้แต่กับน้องๆหนูๆที่ทำการเรียนอ่านแล้วก็เขียนช่วงจังหวะนะตรงนี้ก็จะโดดเด่นมาก หากมีการสอบแข่งขันใดๆเข้ามาร่วมด้วย ก็จะสามารถทำข้อสอบได้ตามเป้ากันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะครับ ดาวพระอังคารเจ้าเรือนการเงินได้โคจรเข้าสู่เรือนมรณะไปกุมกันอยู่ร่วมกับดาวพระราหู ก็ต้องบอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายมากมากนั่นแหละครับ <laughs> นะ ดาวการเงินตกเป็นมรณะนะครับ มันมีเหตุรายจ่ายที่ไม่ได้ อยู่ในแผนของค่าใช้จ่ายของพวกประจำเดือนของพวกคุณ อาจจะมีรายจ่ายไปกับเรื่องของรถเรื่องของที่อยู่เรื่องของบ้าน หรือว่าเรื่องของสุขภาพนะครับ แต่รายจ่ายส่วนมากก็ล้วนแต่เป็นของคนอื่นถ้าส่วนมากของตัวเองไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่หรอกครับ อาจจะเป็นการจ่ายไปกับค่าอยู่ค่ากินพวกนี้นะ จ่ายเพื่อคนอื่นทั้งนั้นนะครับ ช่วยเหลือเขาต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ โดยเฉพาะช่วงปักแรกของเดือน ความคิดในลักษณะ รอบคอบมันก็ยังคงน้อยอยู่ เพราะว่าดาววาสนานั้นไปตกอยู่ในเรือนปุตตะอย่างที่ได้บอกไปแล้ว ประกอบกับใจใหญ่นะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ค่าใช้จ่ายตามอำเภอใจหรือว่าอย่าพยายามนำพาตัวเองเข้าไปพัวพันกับผู้อื่นในเรื่องของเงินเงินทองทอง ไม่อย่างนั้นคุณจะปวดหัวตายแน่ครับ แต่กับคนในครอบครัวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ช่วงวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบก็ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็บริหารการเงินให้ดีนะครับ เซฟรายจ่ายที่มันไม่ค่อยจะจำเป็นออกไปให้มาก พอขยับเข้ามาวันที่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบช่วงนี้เริ่มที่จะมีตัวช่วยเข้ามาบ้างแล้วได้หายใจหายคอได้อยู่บ้าง แล้วก็พอผ่านเข้ามาช่วงสุดท้ายนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิ้นเดือนเลย การเงินนะครับคุณจะหายใจโล่งขึ้นมากเลยนะปลายปลายเดือนการเงินจะปรับตัวกลับเข้ามาดีอีกครั้งหนึ่งและไอ้การที่ดาวการเงินถึงแม้ว่าจะตกเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะแต่ก็ได้ราชาโชคมาด้วย ถึงแม้ว่าอาจจะมีรายจ่ายอยู่เยอะแต่คุณก็มีช่องทางในการหารายได้หรือว่ามีรายรับเข้ามานะครับเยอะเช่นกัน แต่ถึงจะหาเงินได้เยอะ ผมก็ยังมองเห็นความเครียดนะครับ กับรายจ่ายช่วงต้นๆเดือนอยู่ เอ่อ มันอาจจะมี หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่ามีรายจ่ายก้อนใหญ่บางอย่างเกิดขึ้นนะครับ คล้ายๆกับการเคลียร์หนี้สินในระยะยาวๆอะไรบางอย่างนี่แหละ อาจจะจัดการไปบางส่วนนะครับ แต่มันก็ยังเหลือบางส่วนอยู่ ก็ขอให้อย่าได้กังวลอะไรไปนะครับ คุณมีคนคอยช่วยหนุนอยู่แล้วนะ สุขภาพนั้นนะครับ ช่วงหัวลงมาช่วง อ่าอกเนี่ยนะ ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึง ปวดหัวความดันไมเกรนนะครับ หัวใจ สายตานะครับ กับบางท่าน ปวดตามกระดูกตามเส้นเอ็น อันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือระบบย่อย ระบบขับถ่าย กระเพาะอาหารลำไส้นะ พวกแก๊สในท้องนะ กรดไหลย้อนนะ แล้วก็ระบบขับถ่าย พวกนี้อาจจะรวนอยู่บ้าง เพราะว่าช่วงนี้ รู้สึกว่าคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีเออจัดปาร์ตี้สังสรรค์นะครับ เป็น mini meeting กันอยู่บ่อยครั้งอยู่ ก็ต้องระมัดระวังใน เรื่องของการกินจุเกินไปนะครับ ระมัดระวังกันนิดนึง ส่วนเรื่องของคู่ครองนั้นนะครับ ดาวคู่ครองเป็นมรณะอยู่กับดาวพระราหู ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆ หลายคู่ช่วงนี้อาจจะมีการห่างเหินกัน ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน อาจจะห่างไกลกัน ด้วยภาระหน้าที่นั้นเป็นสำคัญนะครับ แต่สำหรับคู่ไหนที่เคยมีประเด็นกัดจิกกันมาก่อนหน้านี้ ก็มีเกณฑ์สูงมากที่จะหลุดออกจากกันนะครับ คือถ้าจะหลุดมันก็จะหลุดในช่วงจังหวะณตรงนี้แหละ แต่ถ้าไม่หลุดก็จะอยู่กันไปอีกยาวเลย ถือว่ายังเป็นคู่กันในอนาคตยังคงที่จะสามารถส่งเสริมกันได้อยู่ แต่ว่าด้วยดาวคู่ครองไปกุมกันอยู่กับดาวพระราหูในเรือนของมรณะนะ ซึ่งดาวพระราหูก็คือดาวปุตตะด้วย ได้โยกเกณฑ์กับดาวพระศุกร์กุมกันอยู่กับดาวพระพุธอีกนะ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักเสพสมมัวเมาจนสมซานอยู่ในเรือนของดาวพฤหัส ส่วนดาวพฤหัสก็ไปอยู่ในเรือนของปุตตะดาวพระราหูอีกนะครับ โอ้ยผมกำลังจะบอกว่าเดือนนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องประเด็นชู้สาวให้มากนะครับ มีโอกาสมากเหลือเกินที่จะได้ไปสานสัมพันธ์ยุ่งเกี่ยวกับผัวหรือว่าเมียของชาวบ้าน หรือว่ามีคนเข้ามาสัมพันธ์ต่อกับคุณนั่นแหละ ทั้งๆที่สถานะของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หรือทั้งสองฝั่งนั่นแหละ มันไม่เคลียร์ มันไม่โสด ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ยิ่งด้วยแล้วหากคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว มันจะนำพามาซึ่งเรื่องราวอันปวดเสียนเวียนก้าวไม่จบไม่สิ้นเป็นแน่แท้ล่ะครับ เห็นไหมมฤตยูเล็งหัวคุณอยู่นะนะ หรือต่อให้คุณเองจะโสดก็ตามนะ ไอ้คนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยต้องดูให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะ ต้องระมัดระวังให้มาก เพราะว่าดาวอังคารอยู่กับดาวพระราหูอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย อารมณ์มันค่อนข้างที่จะว้อนมากเหลือเกินกับเรื่องอย่างว่า ประกอบกับดาวพฤหัสดาวแห่งศีลธรรมนะ ไปอยู่ในเรือนของราหูเออเอาสิศีลห้าครบไหมล่ะนะครับที่กล่าวมานั้นไม่ได้ว่าเป็นกันทุกคนนะครับชาวตุลแต่ก็หยิบยกเอามาเตือนกันให้เกิดประเด็นเอาไประมัดระวังนะครับใครที่สามารถควบคุมตัวเองได้เป็นอย่างดีก็สบายใจหายห่วงได้ในจุดนี้นะครับ และกับผมก็คงต้องขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนกับชาวตุลนะถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวความรักอาจจะต้องพักเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปวันมาก <laughs> เดี๋ยวเหตุมันจะเกิดอย่าเพิ่งไปใส่ใจลงรายละเอียดมากนะครับอ่าหรือว่าหรือไม่ก็ดูให้ดีๆซะก่อนนะครับเออถ้าจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้ใจเย็นๆเข้าไว้ การงานนั้นดูเหมือนว่าจะมีนะครับภารกิจที่ต้องจัดการที่ต้องดูแลหลากหลายหน้าที่อยู่นะเดินทางก็บ่อยไม่ค่อยได้อยู่กับที่หรอกครับช่วงนี้การเงินต้นเดือนบริหารให้ดีนะจ๊ะพอเข้ามาปลายๆเดือนจะเริ่มหายใจโล่งโปร่งขึ้นอยู่นะครับก็ขอให้ชาวตุลทุกๆท่านจงมีแต่ความโชคดีนะครับเปิดโชครับทรัพย์กันทุกๆคนเลยการงานค้าขายธุรกิจรุ่งเรืองร่ำรวยก้าวหน้าโดดเด่นเป็นที่รักของคนรอบๆข้างผู้หลักผู้ใหญ่อุ้มชูสนับสนุน สวัสดีครับ